สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ชมกับรถกระบะสวยๆนะคะ เชฟตาหวานค่ะ รถปี ศูนย์เจ็ด เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ ภายในสวยแอร์เย็นพร้อมใช้งานค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ เครื่องเสียงครบพร้อมใช้ค่ะ ภายนอกสีสันก็ยังสวยงามนะคะ ตัวถังไม่มีรอยชนหนักไม่มีน้ำท่วม เครื่องดีวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้ ทรงหล่อๆ ช่วงล่างดีค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ หล่อตามรูปนี้เลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ราคานี้มีเล่มครบพร้อมโอนนะคะ รถอยู่แถวธัญญะคลองเก้าค่ะ เส้นรังสิตนครนายกนะคะ ท่านใดสนใจรถคันนี้ไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้โทรติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดหมายวันเวลาเข้าไปชมตัวจริงด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ